ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตร HR for Non HR เทคนิคการบริหารคนสำหรับผู้บังคับบัญชา ซึ่งหลักสูตรนี้ผู้บังคับบัญชาจะได้เข้าใจถึงการจัดการด้านทรัพยากรมนุษย์ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ เป็นการจัดการความสัมพันธ์ในการจ้างงาน เพื่อให้ใช้ทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่ในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยจะเกี่ยวข้องกับการดูแลคนค่ะ ตั้งแต่คนเข้ามาเริ่มทำงานในองค์กรจนถึงสิ้นสุดการทำงานค่ะ การบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ในยุคเดิมค่ะ จะเรียกว่า Personnel Administration ค่ะ ซึ่งรูปแบบการบริหารงานนี้ค่ะ จะเน้นงานที่เป็นงานรูทีนค่ะ การดูแลคนในองค์กรก็จะเน้นให้ฝ่ายบุคคลเป็นคนดูแลค่ะ รูปแบบที่ 2 นะคะ ในยุคถัดมาค่ะ จะเรียกว่า Personnel Management ค่ะ หรือ Human Resource Management จะมองว่าคนเนี่ยนะคะ เป็นทรัพยากรค่ะ แล้วต้องใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ยุคต่อไปค่ะ เป็นการบริหารคนในยุคใหม่ค่ะ เรียกว่า Human Capital Management ค่ะ มองทรัพยากรมนุษย์เป็นทุนค่ะ ซึ่งจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับองค์กรได้อย่างมหาศาล และการบริหารงานในยุคนี้ค่ะ เราจะเน้นการทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายบุคคล และสายการผลิตค่ะ กิจกรรมต่างๆ ในการบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยค่ะ จะต้องเชื่อมโยงกับทิศทางการบริหารขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายบริษัทต่างๆ ค่ะ ทิศทางการบริหารองค์กรอย่างแรกที่เราต้องเรียนรู้คือวิสัยทัศน์หรือ vision เนี่ยแหละค่ะ วิสัยทัศน์หรือ vision คืออะไร คือทิศทางการบริหารขององค์กรค่ะ ว่าองค์กรจะไปอยู่ที่ไหน และนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้บังคับบัญชาต้องทราบ ไม่ได้ทราบอย่างเดียวนะคะ จะต้องสื่อสารให้กับคนในองค์กรได้เรียนรู้ด้วยค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ เรียกว่า mission หรือพันธกิจ พันธกิจคืออะไรเหรอคะ พันธกิจก็คือการที่จะทำยังไงถึงจะถึงวิสัยทัศน์นั้น ตัวต่อไปที่เราจะต้องเรียนรู้คือ objective ค่ะ หรือว่า goal ค่ะ คือเป้าหมายขององค์กร หลังจากนั้นค่ะ เราจะเอาเป้าหมายขององค์กรมาทำเป็นกลยุทธ์ แล้วก็วางแผนเป็นนโยบายบริษัท รวมถึงเมื่อวางแผนนโยบายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปทำเป็นแผนงานและโปรเจกต์ค่ะ การบริหารทรัพยากรมนุษย์สมัยใหม่ค่ะ จะมีอยู่หนึ่งคำนะคะที่เอามาใช้การเรียกว่า competency ค่ะ ซึ่ง competency คือสมรรถนะศักยภาพหรือขีดความสามารถความจำเป็นของบุคลากรที่ต้องมีในเรื่องของการทำงานค่ะ โดยเราจะเน้นอยู่ 3 อย่าง ตัวที่ 1 ค่ะ คือความรู้ ตัวที่ 2 คือทักษะ และตัวที่ 3 ค่ะ คือพฤตินิสัยเรียกว่า attribute ค่ะ แนวคิดที่เกี่ยวกับ competency ค่ะ เริ่มมาตั้งแต่คศ 1970 แล้วค่ะ ศาสตราจารย์ ดรเดวิด ซี แมคคาแรนค่ะ เป็นนักจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะ พัฒนาแบบทดสอบบุคลิกภาพค่ะ เพื่อศึกษาบุคคลที่ทำงานแล้วประสบความสำเร็จว่ามีนิสัยยังไงบ้าง มีทัศนคติยังไงบ้างนะคะ อธิบายเป็นภูเขาน้ำแข็งลักษณะแบบนี้ค่ะ ทฤษฎีนี้ค่ะ เป็นทฤษฎีที่เรียกว่า Iceberg Model ค่ะ ซึ่งด้านบนที่อยู่บนภูเขาน้ำแข็งและสามารถมองเห็นได้ง่าย คือความรู้ค่ะ และทักษะนะอธิบายแบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คนสองคนนะคะ เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน ได้เกรดเฉลี่ยเท่ากัน ถามว่าเมื่อมาทำงานแล้วประสบความสำเร็จเหมือนกันหรือเปล่าคะคำตอบก็คือไม่ใช่ใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เขาต้องมีทัศนคติ มีภาพลักษณ์ที่แสดงออกทางด้านสังคม รวมถึงพฤติกรรมต่างๆนะจึงทำให้เขาประสบความสำเร็จค่ะ Competency เนี่ยค่ะ แบ่งเป็น 2 แบบ ตัวแรกเราจะเรียกว่า Core Competency ค่ะ ตัวที่ 2 จะเรียกว่า Job Competency ค่ะ โดย Job Competency ก็จะแบ่งเป็นอีก 2 ตัวนะคะ เรียกว่า Managerial Competency ค่ะ และ Functional Competency เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่า Competency แต่ละตัวมันเกี่ยวข้องอะไรในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ตัวแรกค่ะ Core Competency ค่ะ คือขีดความสามารถหลักขององค์กรค่ะ นั่นหมายความว่าอะไรคะ ทุกคนเมื่อมาทำงานในองค์กรเนี่ยค่ะ จะต้องมีสมรรถนะตัวนี้ซึ่งองค์กรเป็นคนกำหนด และกำหนดมาจากไหนล่ะคะ ก็กำหนดมาจากวิสัยทัศน์พันธกิจ หรือแม้แต่ค่านิยมต่างๆขององค์กรค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าองค์กรมีวิสัยทัศน์ว่าเราจะเป็นผู้นำด้านการให้บริการและผลิตไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ Core Competency ก็อาจจะกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการหรือการมี Service Mind การทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ และเน้นเรื่องคุณภาพของสินค้าและบริการเป็นหลักค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ คือ Job Competency ซึ่ง Job Competency ก็จะแบ่งเป็น 2 ตัวเหมือนกันค่ะ ตัวแรกเรียกว่า Managerial Competency ค่ะ ซึ่ง Managerial Competency ค่ะ คือขีดความสามารถของคนที่ดำรงตำแหน่งนั้นจะต้องมี ยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นผู้จัดการนะคะ จะต้องมีความสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ เราจะเรียกเขาว่า Functional Competency ค่ะ เป็นขีดความสามารถในงานนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นพนักงานขาย ก็จะมีความสามารถแตกต่างจากพนักงานฝ่ายผลิต คนที่ทำงานในตำแหน่งเซลล์ค่ะ จะต้องมีความรู้ด้านสินค้าและบริการ ทักษะในการนำเสนอขาย หรือการปิดการขาย รวมถึงการเจรจาต่อรองค่ะ ประโยชน์ของ Competency ที่มีต่อองค์กรค่ะ จะเชื่อมโยงวิสัยทัศน์พันธกิจค่ะ สู่เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ค่ะ เพราะ Competency บอกแล้วไงคะว่านั่นคือความสามารถ ใช้เป็นสมรรถนะหรือตัววัดและผลักดันองค์กรนะคะ ให้องค์กรเนี่ยถึงเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ ช่วยให้องค์กรสามารถทราบจุดแข็งหรือจุดอ่อน เพราะเมื่อกำหนด Competency ขึ้นมาแล้วจะมีการประเมินค่ะ แล้วก็มีการวัดผลด้วยค่ะ ผู้บังคับบัญชาก็จะทราบว่าทีมงานของเราเนี่ยมีศักยภาพระดับไหน พร้อมทั้งวางแผนพัฒนาบุคลากรได้ทั้งระบบเลยค่ะ การใช้ Competency เป็นเครื่องมือพิจารณาได้ตั้งแต่การสรรหาคนเข้าองค์กรนะคะ เพราะถ้าเรากำหนดแล้วว่า Competency มีอะไรบ้าง เราจะสามารถคัดเลือกคนให้ตรงกับความสามารถขององค์กรค่ะ Competency ค่ะ จะทำให้กรอบหรือพฤติกรรมที่พนักงานแสดงออกมาเนี่ยชัดเจนค่ะ แล้วเป็นมาตรฐานเดียวกันกับองค์กรค่ะ และยังช่วยทำให้เราทราบถึงจุดอ่อนจุดแข็งของคนในองค์กรด้วยค่ะ และเป็นเรื่องของการพัฒนาเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายขององค์กรค่ะ บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการกำหนด competency ค่ะ จะเริ่มตั้งแต่ผู้บริหารค่ะ ซึ่งผู้บริหารจะต้องกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ รวมถึงนโยบายต่างๆ ค่ะ แล้วกำหนดออกมาเป็น core competency ค่ะ กลุ่มคนกลุ่มที่ 2 ที่เกี่ยวข้องกับ competency ก็คือหัวหน้างานนี่แหละค่ะ หัวหน้างานเมื่อได้รับ competency มาเรียบร้อยแล้ว จะต้องสื่อสารค่ะ ให้กับพนักงานในองค์กรรับทราบค่ะ ส่วนพนักงานน่ะเหรอคะ เมื่อทราบแล้วก็จะต้องปฏิบัติตาม competency ที่องค์กรกำหนดค่ะ ฝ่ายบุคคลจะมีหน้าที่ประสานทุกส่วนเข้าด้วยกัน และรวบรวมพร้อมทั้งผลักดันให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จค่ะ